เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไปยอง บ่สนคำไผดึงจอง ตับเดียวเลยน้อง คือฮักเป็นฮัก เลขผัดมาออกต่อกลับ อ้ายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อ้ายแค่มาตั๋วให้ฮัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนี หงายท้องปะงาง ปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืกอ้ายเอาตีนย่ำ หมุนบ่ยั้งหม่องดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหัก กะเฮ็ดกันคักโพดอ้ายกะได้